คุณแม่บอกว่าที่บ้านมีดัมเบล 2 กิโล 3 กิโล แล้วก็ 5 กิโล ถ้าจะฝึกเล่นต้องเล่นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันนะครับ คุณแม่ดูแล้วไปฝึกตามนะครับ นี่ผมจะใช้ตัวอย่างนะครับ ใช้ดัมเบลที่คุณแม่ถือเนี่ยกี่กิโลให้ทาย 5 กิโล เพราะฉะนั้นเท่ากับเราถือข้างละ 2.5 นะครับ คุณแม่ถือไว้ที่หน้าอกและย่อลง squat 1ครั้ง เหยียดแขนไปข้างหน้า 1 ครั้ง และย่อลงใหม่ ได้ทั้งขา ได้ทั้งแขน ได้ทั้งไหล่ โอเคนะครับ เล่นตามรูปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าฟังไม่เข้าใจก็ดูภาพประกอบไปด้วย ฝึกแบบนี้นะครับ 20 ครั้งทั้ง 3 เซตนะครับ แต่ถ้าคุณแม่เก่งแล้วเล่นเป็นนาทีดีกว่านะครับ เล่น 1 นาทีพัก 30 นะครับ เล่นแบบนี้ให้ได้สัก 3-4 รอบนะครับ ไม่ต้องไปสนใจจำนวนเซต เล่นเอาให้ feel นะครับ เปลี่ยนวิธีการจับนะครับ จับแบบ goblet นะครับ อันนี้ก็จะหนักๆหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าท่านี้จะต้องใช้น้ำหนักเยอะนิดนึงนะครับ คุณแม่ยืนขากว้าง เห็นไหมปลายเท้าเปิดออก โดนขาด้านใน ก้น อันนี้จะโดนขามากกว่าแขน ในกรณีที่มีอุปกรณ์ที่น้ำหนักเยอะๆ โอเคนะครับ เล่นให้ได้ประมาณ 20 ครั้งทั้ง 3 เซต รอดนะครับคุณแม่ เอาศอกหนีบไปเลยนะ ศอกไม่ต้องกาง อันนี้คือคุณแม่ยังกางศอกอยู่นิดนึง ลงหายใจเข้า ขึ้นยืนหายใจออก ผมว่าได้นะครับ เปิดคลิปดูแล้วเล่นตามก็ได้ เราสามารถ adapt หรือว่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนอุปกรณ์ได้หมด ขาชิดขาขนานขากว้างได้หมดนะครับ ลองดูลองเอาไปปรับดูนะครับ รอดไหมนะผมถืออะไรมานะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เพราะผมติดไมค์ไว้นะ แล้วเสียงมันหาย ผมก็เลยต้องเอามาพากย์ใหม่นะครับ คลิปนี้ยาวประมาณเกือบ 9 นาทีนะ ให้คุณแม่หนีบศอกไว้เห็นไหม คุณแม่อย่าไปกาง เมื่อกี้คุณแม่กางแขน หนีบๆไปนะครับ ถ้าเรามี 2 ลูกอ่ะ กรณีมี 2 ลูกอยากให้มันแข็งๆใช่ไหม ถือแบบนี้เลย มันก็ได้ทั้งแขนทั้งไหล่ กรณีที่เอาดัมเบลไม่ชิดไหล่นะ ถ้าชิดไหล่มันก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าคุณแม่ยกขึ้นได้จะดีมาก จะได้ทั้งตัวเลย ทั้งแขนทั้งขาทั้งไหล่ แต่มันหนักนิดนึง เพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านเนี่ย ไม่เกิน 5 กิโลคุณแม่เล่นได้นะครับ เล่นสัก 10 12 ก็ได้ ลงหายใจเข้าขาขนานกันนะ ขึ้นหายใจออก วิธีวัดระยะง่ายๆ ก็คือเอาศอกเนี่ยมาชิดเข่า เหยียดแขนขึ้นตรงๆ โอเค ท่านี้ผมสอนบ่อย แต่อาจจะเป็นน้ำหนักง่ายๆ 3 กิโล 4 กิโล แต่ 5 กิโลนานๆทีคุณแม่จะเล่นได้ ถ้าเล่นได้ 20 ครั้ง 3 เซตจะ feel มาก feel และฟินเลย วูบวาบแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาลงช้าๆนิดนึง แรงลงมันจะกระแทก มันจะเป็นแรงต้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องเล่นให้มันแบบ smooth ที่สุด อย่าไปกระแทกเยอะ ตอนลงใครๆก็อยากจะทิ้งน้ำหนักถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะต้องฝืนๆหน่อย ลงหายใจเข้า เหยียดแขนขึ้นหายใจออกนะครับ แต่ผมคิดว่า 5 กิโลเนี่ย ช่วงนี้คุณแม่อาจจะได้ประมาณสัก 15 ครั้งนะ คราวนี้ถือ 5 กิโลพับแขนขึ้นมาแบบนี้ และยืนตรงและย่อลง 1 ครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาเราถือดัมเบลข้างลำตัวเนี่ย ขาต้องแคบ ไม่งั้นขากว้างมันก็จะติดหัวเข่าสิครับ เพราะฉะนั้นเอาขาแคบ เข่าชิดขาชิด ยืนขึ้นพร้อมกับพับแขนขึ้นมามือไม่ต้องแบถือเป็น hammer curl ไปเลย ลงหายใจเข้า พับแขนขึ้นหายใจออก ลองฝึกดู 5 กิโลอาจจะไม่ถึง 20 ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้ 15 ครั้ง 3 เซตก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณแม่พักนานคุณแม่จะเล่นได้ เพราะฉะนั้น 23 เซตอะไรก็เป็นไปได้ โอเคไหม ลองดูสิ ไปเรื่อยๆนะช่วงนี้คุณแม่ไม่ค่อยฟิตนะเพราะว่าน่าจะ cardio น้อยนะครับพักผ่อนไม่รู้ดีหรือเปล่าเพราะว่าดูเหนื่อยง่าย นะครับผมก็เลยชอบชวนไปวิ่งบ้าง อย่างน้อยๆเนี่ยจะได้มีเพื่อนในการออกกำลังกายบ้างแต่ส่วนตัวผมชอบวิ่งคนเดียวนะเพราะว่ามันจะคล่องตัวมากกว่า นะครับถืออย่างนี้สองข้างแล้วยกศอกขึ้นสูงๆนะครับเป็นดัมเบล upright row ได้หัวไหล่แล้วก็ตรงสะพานคอตรง trap นะครับลองฝึกดูแต่เราต้องยืนขากว้างนะขาเป็นซูโม่แบบนี้ให้เข่ากางออกนะครับไม่หุบเข่าเข้าเชิดอกขึ้นแล้ว ยกศอกขึ้นมานิดนึง ลงหายใจเข้าเล่นยังไงให้มันได้ทั้ง2มัดเพราะคุณแม่ไม่อยากออกกำลังกายเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเล่น2มัดไปเลยนะ compound ไปเลยลงหายใจเข้า ยกศอกขึ้นดัมเบล upright row หายใจออกนะครับต้องมีจังหวะยืนด้วยนะไม่ต้องรีบลงยืนก่อนแล้วค่อยๆลง โอเคนะไปเรื่อยๆโอเคผมไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะฉะนั้น5กิโลที่บ้านเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มเป็น6กิโลได้ นะครับหรือว่าจะซื้อลูกเดียวเป็น kettlebell ก็ได้10กิโลก็ได้ นะครับจับเหมือนกันแต่ดัมเบลเล่นง่ายกว่าเล่นได้หลากหลายกว่า เพราะฉะนั้นแนะนำซื้อ6กิโลมาคู่หนึ่งเลย ถ้าซื้อมันจะได้ใช้แน่นอน นะครับอันนี้ท่าอะไรอะท่าอะไรเหยียดแขนไปข้างหน้า ดัมเบล2กิโลแล้วยังไงย่อลงถ้าเรามีน้ำหนักน้อยเนี่ย งอแขนมันก็จะง่ายแต่ถ้าเหยียดแขนมันจะยากเห็นไหมฮะ ย่อลง1ครั้งหายใจเข้า ยืนขึ้นและกางออกและหุบเหมือนเดิม <coughs> และย่อลง1ครั้ง โอเคไหมฮะ2กิโลก็ร้อนวูบวาบได้ถ้า พักน้อยๆสังเกตไหมแขนไม่ได้พักเลยอะนะครับถ้าคุณแม่ทำถึง20เก่งมากแต่ผมรู้สึกว่าเซตนี้คุณแม่ทำได้ประมาณ12นะ12ครั้ง3เซต ลองดู ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับอาจจะพักให้เกินนาทีครึ่งหน่อย แรงมันจะเริ่มตกไง ข้อดีของการใช้ดัมเบลเนี่ยมันจะเห็นซ้ายขวามือเท่ากันหรือเปล่า เวลาเล่นให้มองกระจกแล้วก็ดูมือไหม มือซ้ายตกไหมมือขวายังแข็งอยู่หรือเปล่าเราค่อยๆฝึกไป นะครับมันจะดีกว่าแล้วมันเล่นได้หลากหลายกว่า เล่นเป็นมันก็จะไม่อันตราย โอเคนะครับลองดูหวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับคุณแม่อายุเท่าไหร่ละปีนี้76หรือยังผมว่า76แล้วมั้งไม่ใช่75แล้วมั้ง ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกหายใจผิดได้ไหมโค้ชหายใจผิดก็หายใจไปเถอะ อย่ากั้นหายใจก็พอ นะครับเล็กหลังคุณแม่จำได้ไหมทำยังไงคุกเข่าลงไปกางแขนและยืนขึ้นนั่งลงอันนี้ท่าง่ายๆที่เหนื่อยมาก เมื่อยไหล่ตรงกลางเมื่อยขาด้านหน้าก้นโอ้โหดูเรื่อง ลองดูนะครับถ้าได้ข้างละ20 3เซตเก่งมาก ก็เอาขาที่ไม่ถนัดไปก่อนขาซ้ายอยู่ข้างหน้าก็ได้เล่นก่อนเซตหนึ่งแล้วพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เล่น ข้างขวาอีกเซตหนึ่ง เพราะฉะนั้นอยู่บ้านก็ออกกำลังกายได้นะไม่เห็นต้องใช้อุปกรณ์เยอะเลยถูกไหมครับแต่คุณแม่จะออกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเวลาไม่มีโค้ชอยู่เนี่ยเป็นห่วงเหลือเกินว่าจะเล่น หรือเปล่าหรือว่าจะเลิกเล่นเพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจนะครับเพราะว่ายิ่งอายุมากต้องยิ่งดูแลตัวเอง เราจะปล่อยตัวไม่ได้ถูกไหมฮะเอาลองดูอีกข้างหนึ่งเป็นยังไงฮะถูกต้องลงไปเลยเอาเข่าชิดพื้นไปเลย นะครับแล้วยืนขึ้นลงไปเลยลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกไปเรื่อยๆออกแรงตอนขึ้น ได้นะครับผมว่าทำได้ลองดู โอเคไหม ไม่เกินความสามารถนะครับดัมเบลที่ใช้เนี่ย1กิโลก็ได้นะถ้าคุณแม่ไม่ไหว1กิโลก็เมื่อยแต่ผมแนะนำเล่น2ขึ้นดีกว่าเพราะว่าหัวไหล่คุณแม่แข็งแรง นะครับดัมเบล5กิโลแบมือ ลองดูที่อ่ะไม่ใช่แบมือถือ hammer นี่นาลองดูคนพากย์ก็งงเหมือนกัน ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกอันนี้ไม่มีขาแล้วมีแต่แขน ได้ไหม นะครับ15ขึ้นเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นแขนมันไม่เหนื่อยหรอกแต่มันไม่มีแรง แต่ต้องฝึกเหมือนกันเล่นให้ได้สัก3เซต เป็นไงครับเริ่มเห็นไหมมือซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า เริ่มหมดละเริ่มหมดนะครับหมดก็ให้มันหมดไปไม่ต้องไปซีเรียส ลงหายใจเข้าพับแขนขึ้นหายใจออก นะครับวันไหนเมื่อยขาก็เล่นแขนวันไหนเมื่อยแขนก็เล่นขาทำสลับกันไปเรื่อยอยู่ที่บ้านเล่นหลังไม่ได้ก็หาท่าที่มันเล่นหลังได้บ้างก็ยังดี plank ก็ยังดี ดัมเบล one arm row ก็ได้ นะครับลองไปฝึกดูนี่นะครับเห็นไหมดูด้านข้างเป็นยังไงล็อกศอกดีๆแล้วพับแขนขึ้นมาหายใจออก นะครับเมื่อกี้ผมเล่น5กิโลมีอาการใช่ไหมครับนี่คือผมลดให้เหลือ4กิโล นะครับเพราะฉะนั้นแรงคุณแม่จะอยู่ที่4 5นะ4กับ5เพราะฉะนั้นแรงไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ลองดู นะครับ แบมือนะครับต้นแขนด้านหน้า ลองดูรอดไหม นะครับคว่ำมือแบมือได้หมดลองฝึกดูนะครับเปลี่ยนมัดกล้ามเนื้อได้หลายมัด ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถนี่เป็นอีกเคสหนึ่งที่ ถ่ายมาให้ดูถ่ายยาวนิดนึงนะครับจริงๆผมตั้งใจจะถ่ายบรรยากาศแล้วก็ ให้ฟังเสียงเหนื่อยของคุณแม่แต่เสียงมันไม่เข้าเป็นธรรมดาที่ถ่าย10ครั้งจะมี สักครั้ง2ครั้งที่เสียงมันหายบ้างเพราะเราไม่ได้เช็คไงเราก็ถ่ายแล้วเราก็ปล่อยรันไปเลย นะครับไม่ต้องไปซีเรียสทุกอย่างมีข้อผิดพลาดเสมอ นะครับแต่เราก็อยู่กับมันแล้วก็เอามาพากย์ทีหลังก็ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับคุณแม่เล่นกับ March ประมาณ60ชั่วโมง นะครับแล้วก็จะสิ้นสุดประมาณสิ้นปีนี้ นะครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณแม่ดูแลสุขภาพให้ดี นะครับขอบคุณที่ให้เกียรติผมมากๆที่เลือกผมมาสอนนะครับขอบคุณที่ คุณแม่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน นะครับผมไม่คิดว่าคนอายุ75เนี่ยจะยอม มาวิ่งฮาล์ฟมาราธอนกับผมได้นะ21กิโลและได้โล่รางวัลด้วยนะ